อยู่หลักพวงมาลัยด้วยหัวใจจดจ่อพลิ้วไปตามลอขอไปตามฝันร้อยไม้พันไม้เราย่ำไปทุกย่านเหนือใต้ออกตกอีสานทะยานไปทุกเส้นทาง เราคือมนุษย์รถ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 10 ล้อคู่ใจ6 ล้อคู่กาย4 ล้อพาไปสู่จุดหมายปลายทาง นอนปั๊มน้ำมันกินอาหารจานเดียวลาบก้อยข้าวเหนียวลายเที่ยวลายทางเราคือมนุษย์รถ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 
ผมมี เรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนให้ พวกเราในนามของหัวใจสิงห์รถบรรทุกนะครับ ที่วันนี้ที่ทุกท่านได้มาให้เกียรติเอานำรถเข้ามาแปรขบวนเป็น ทรงพระเจริญเพื่อเทิดไท้องค์พระราชา ของเรานะครับ ผมคิดว่านี่เป็นประวัติศาสตร์ ครั้งแรกของรถบรรทุก ทั้งประเทศ ท่านได้ทำอะไรไว้ให้กับ ผู้ประกอบการ ที่เกี่ยวกับรถบรรทุกไว้ในวันนี้ ท่านจะต้องจารึกเอาไว้ว่าท่านมีส่วนที่นำรถมาแปลเป็นรูป เทิดพระเกียรติ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา คือคำว่าทรงพระเจริญ เพราะฉะนั้นผมเองต้องขอขอบพระคุณ ท่านประธาน คือคุณสุพจน์นะครับ แล้วคุณเอ แล้วก็คุณหนึ่ง ที่วันนี้ได้สร้างเกียรติประวัติ ที่สามารถนำรถทั้งหมด มา ทั้งหมด129 คัน มาแปลเป็นตัวอักษรได้ ผมคิดว่าวันนี้ณเริ่มต้นจุดนี้เป็นการที่เราจะทดสอบหัวใจหนึ่งเดียวกัน ในอนาคตข้างหน้า ผมอยากจะบอกท่านว่าไม่แน่นะครับ เราอาจจะไปแปรขบวนทรงพระเจริญที่ลานพระรูปทรงมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอ กล่าวคำอาราธนา ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลกทั้งหลาย เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของคุณหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ให้กับทุกท่านที่มี ใจรักหลวงของเรา ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีมีชัย ชัย
ใช่ อย่าดูครับ เอาละครับตอนนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ของการแสดงความจงรักภักดี และนี่คือตัวอักษรแห่งความจงรักภักดีทรงพระเจริญครับขอตัวอักษรด้านหลังขึ้นก่อนครับทรงพระเจริญ หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวให้ตัวอักษรนี้ขึ้นเพื่อให้ชัดภาพก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการพร้อมๆกันน้องเอ็มขยับมาครับขยับมา และตอนนี้เราจะเข้าสู่การเปิดที่ยิ่งใหญ่ 16 มกราคม 2559 นี่คือกำเนิดของชมรมสิงห์รถบรรทุกหัวใจสิงห์แห่งประเทศไทย ทรงพระเจริญ 5 4 3 2 1 ใช่ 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 เย้ เยี่ยมมากครับและโอกาสนี้นะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ และก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนไม่ว่าจะทุกค่ายที่มาวันนี้ครับนี่คือสิ่งที่ขอบคุณพี่เอด้วยจาก fuso ขออนุญาตขึ้นมาถ่ายร่วมรูปด้วยนะมาเลยครับค่ายของ isuzu ด้วยนะครับมาเลยวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ของเราจาก fuso ด้วยมา
อยากให้คุณธนพัฒน์พูดอะไรหน่อย
ก็ด้วยความจงรักภักดีครับไม่มีอย่างอื่นเลยครับไม่ว่าจะอยู่ค่ายไหนทุกคนมีความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราอยู่แล้วนะครับทุกกิจกรรมของทุกสมาคมขนส่ง fuso ไปทุกที่ครับกราบขอบพระคุณครับ
และวันนี้นะครับเรายังได้การต้อนรับจากพลเรือโทพิสิทธิ์ครับวันนี้ท่านอดีตผู้บัญชาการศูนย์ฝึกนายกโยธินครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้กล่าวอะไรบางอย่างครับ
ขอให้ถึงรถบรรทุกทุกคนจงเจริญใจ
เย้
ใจ
เย้
ใจ
และวันนี้นะครับนอกจากสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยยังได้รับเกียรติจากสมาคมขนส่งทางบกของสมาคมภาคอีสานครับวันนี้ท่านรองวรเทพชัยพาได้กล่าวอะไรให้กับพวกเราหน่อยครับ
ครับตื้นตันใจครับ ท่านแสดงพลัง ความรักความสามัคคี ให้พี่น้องเราเห็นครั้งแรกที่ระยอง แล้วก็มาที่ไบเทคบางนา ไปยิ่งใหญ่ที่โคราชนะครับแห่รถรอบเมือง แล้วล่าสุด ไปที่นครสวรรค์นะครับ ชื่นใจ ในพลังความรักความสามัคคี ของสิงห์รถบรรทุกหัวใจสิงห์ให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีมีชัยและวันนี้ วันเกิดของ เสียหนึ่งนะครับ ก็ขอให้รวยเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับ นะเป็นหนึ่งใน ทุ่งลูกนกกำแพงแสนแห่งนี้
ครับ
นะครับใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
ยังมีอีกหนึ่งท่านจาก fuso ครับบริษัท Kijsetthi อะไหล่ยนต์จำกัดครับวันนี้อยากจะบอกอะไรพวกเราด้วยเรียนเชิญครับ
อ๋อดิฉันชลิดาเศรษฐบรรทัศน์ค่ะ ก็มาในนาม Kijsetthi สุพรรณบุรีทีมงานคุณเอเหมือนกันนะคะ พอดีก็รู้สึกตื้นตันมากเลยค่ะ ที่มาเห็นพี่น้องนะคะโดยเฉพาะบารมีคนหนึ่งนี่เจ๋งจริงนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็มีความภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็ยินดีกับน้องพี่น้องทุกคนของรถบรรทุกนะคะ ฉันอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีอะไรก็ไม่ไกล ตรงนี้ประมาณชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ มีอะไรก็ยินดีรับใช้ทั้งขายทั้งซ่อมนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ยินดีมากค่ะ ไม่เคยเห็นเยอะอย่างนี้อลังการ แล้วท่านผู้ใหญ่ก็มากันเยอะแยะเลยให้เกียรติมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
และอีกหนึ่งท่านที่ร่วมสนับสนุนเราครับก่อนที่เราจะได้พูดให้อีกท่านนี้นะครับในนามของบริษัท MSIG ประกันภัยครับคุณสมเกียรติตันจาตุรนครับผู้จัดการภาคอาวุโสครับทั้งเหนือใต้ได้ขอบคุณและกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ครับในนามของ ชาว MSIG ประกันภัย ก่อนอื่นก็ขอบอกว่าปลาบปลื้มและตื้นตันที่ทางชมรม สิงห์รถบรรทุกได้ให้โอกาสเราชาว MSIG ได้เข้าร่วมงานถวายพระพร ในครั้งนี้ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับอีกสุดท้ายนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัท isuzu ปกิจมอเตอร์บ้านโป่งจำกัดครับเรียนเชิญคุณกมลครับได้ร่วมแสดงความยินดีกับพวกเราด้วยวันนี้มาทุกค่ายจากบริษัท isuzu ปกิจมอเตอร์บ้านโป่งครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่สมาคมรถบรรทุกได้ให้เกียรติกับทางบริษัท isuzu กิจมอเตอร์ร่วมกับทางบริษัทตรีเพชรอี
และวันนี้ครับประธานพจน์จะอวยพรวันเกิดให้กับครอบครัวทั้งหมดเลยและเราจะร้องเพลงวันเกิดให้ที่หนึ่งเอาไมค์มาเอาไมค์มาเอาละประธานพจน์อวยพรเราจะร่วมอวยพร Happy Birthday พร้อมกันพวกเราพร้อมไหม ประธานพจน์พร้อม
ครับก่อนอื่นผมในนามสิงห์รถบรรทุกทั้งหลายฮะกับเพื่อนๆทุกคน ที่มาในวันนี้นะฮะก็ขออวยพรให้ เสี่ยหนึ่งโชคดีสุขนะครับ กิจการรุ่งเรือง เฮงๆตลอดไปครับหวังว่า ปีหน้า จะมีรายการดีๆอย่างนี้ให้ กับพวกเราชาวรถบรรทุกนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วต้องขอขอบคุณท่านนายกและอื่นๆอีกหลายๆท่านนะครับขอบคุณมากครับผม
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you ใช่ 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 ขอบคุณมากๆนี่คือการเปิดที่ยิ่งใหญ่ของสิงห์รถบรรทุกหัวใจสิงห์แห่งประเทศไทยพวกเราขอเสียงกรี๊ดดังๆกับสุขสันต์วันเกิดของพี่หนึ่งเราด้วย
ให้เสียหนึ่งกล่าวอะไรนะครับผม
เอาละวันนี้
นะครับงานวันนี้ ผมไม่คิดว่าต้องการให้ตัวเองยิ่งใหญ่ ต้องการให้ใครรับรู้ว่าคือเราเซียนหนึ่งโชคศรีสุขแต่อยากจะให้รู้ว่าวันนี้ พวกรถบรรทุกพวกเราเนี่ย มีความสามารถที่มีความสามัคคีมีความจงรักภักดีเหมือนกับบุคคลทั่วๆไป เราก็เลยอยากจะทำรถบรรทุกมาแปลตัวอักษรคำว่าทรงพระเจริญ แล้ววันนี้นะครับผมซาบซึ้งและก็ประทับใจกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาจากทั่วสารทิศ นะครับมาร่วมในงานวันนี้ทำให้งานวันนี้ ได้ลุล่วงไปนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าดีก็ขอยกความดีให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับแต่ถ้าสิ่งไหนถ้าไม่ดีผมขอรับผิดชอบอยู่ให้คนเดียวขอบคุณมากครับ
นี่คือหัวใจพี่หนึ่งเราครับวันนี้เราคงจะได้มอบของที่ระลึกให้กับพี่หนึ่งในวัน Happy Birthday ด้วยครับ
ปลอดภัยแน่ๆเจอนะลูกเมียพ่อแม่ยิ้มรับชื่นใจ เราคือมนุษย์รถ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  เราคือมนุษย์รถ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  เราคือมนุษย์รถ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 
ก็ อยากขอบคุณทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องโชคศรีสุขแล้วก็ผู้ใหญ่ หลายๆท่านที่ เอื้อเฟื้อเกื้อหนุนโชคศรีสุขมาโดยตลอดทำให้เรามีณวันนี้ ขอบคุณจริงๆขอบคุณค่ะ
ไหนขอเสียงให้เจยุ้ยหน่อย ใครรักเจยุ้ยขอเสียงหน่อย
ก็ขอขอบคุณในการที่นำเพลงรถของเราเนี่ยมาให้กับชมรมรถบรรทุกเรามาใช้ซึ่งมันเป็นสื่อในการ ต้านยาเสพติดและทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้มองว่ารถบรรทุกเราเนี่ย จะต้องเลวร้ายไปหมด คนดีก็มีนะครับเพราะว่าเราอยากให้สังคมเราได้ดีครับ ขอบคุณมากครับ
มองกล้องนะครับทางนี้นะครับทางนี้ครับจับ ช่อดอกไม้แป๊บนึงนะครับมองกล้องนะครับ นะครับ
เรา
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี